ตรงนี้ถ้าเกิดใครตามข่าวการเมืองก็จะเห็นหลากหลายอารมณ์นะไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่หาเสียงขณะที่การประชุมสภาก็ล่มบ่อยเหลือเกินนะฮะแล้วก็รวมถึงการย้ายขั้วการเมืองของฝากฝั่งต่างๆด้วยนะเรื่องนี้อาจจะทำให้หลายคนเบื่อหน่ายการเมืองแต่ท่านประธานสภานะท่านประธานชวนบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายการเมืองนะครับแต่ว่าขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยและหลักกฎหมายที่จะทำให้บ้านเมืองเดินหน้าเพื่อแก้ไขวิกฤตของประเทศ คุณชวนหลีกภัยประธานสภานะครับได้ชี้ถึงบริบททางการเมืองของประเทศที่ประกอบด้วยคนทุกรุ่นแต่เวลานี้ครับสังคมฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่เพราะต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ต้องการ พร้อมยอมรับครับที่ผ่านมาในการเมืองไทยของเรามีคำคำหนึ่ง ก็คือคำว่าธนกิจการเมืองเกิดขึ้น คำว่าธนกิจการเมืองนี่แหละฮะคุณชวนบอกว่าเป็นต้นเหตุของวิกฤตหลายอย่างที่จนถึงณวันนี้เองยังไม่สามารถแก้ไขได้ จึงขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายขอให้ยึดมั่นนะครับในหลักประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาที่สำคัญทุกฝ่ายต้องเคารพกฎหมายที่เป็นหลักในการปกครองประเทศเพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตต่างๆขึ้นมาครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะขอย้ำในปัจจุบันเพื่อไปสู่อนาคตก็คือว่าเราจะทำให้อนาคตดีก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีเป็นพื้นฐาน อันนี้ก็เวียนมาถึงสภาล้มเหมือนกันครับว่าก็เรียนว่าขอพี่น้องประชาชนอย่าได้เอาเรื่องนี้มาเป็นเหตุผลในการเบื่อหน่ายต่อระบบประชาธิปไตยในระบบการเมืองที่มีการเลือกตั้งนะครับ มีรัฐธรรมนูญมาแล้ว 20 ฉบับ แล้วเราก็พูดว่าฉบับที่ 20 เนี่ยเป็นฉบับที่ปราบโกงนะถ้าเรานึกออกมาตอนเริ่มต้นตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคิดว่าการเมืองมันมีการธุรกิจการเมืองเข้ามาเยอะซึ่งก็มีมูลนะครับแต่ว่าพอใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาขณะนี้ ตั้งแต่ปี 60 ถึงปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าไม่สามารถปราบโกงได้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราไปโทษรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เพราะตัวรัฐธรรมนูญเขียนไว้ยังไงก็ตามมันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อผู้ปฏิบัติ ตัวสำคัญที่สุดในทาง การเมืองทั้งปัจจุบันและอนาคตก็คือการปฏิบัติ ให้เป็นไปตาม กฎหมาย เมื่อเราปกครองในระบบนี้สิ่งสำคัญมากก็คือการเคารพกฎหมายบ้านเมืองกฎหมายไม่ดีแก้ เมื่อกฎหมายว่าอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นถ้าเรายึดอย่างนี้มาแต่ต้นนะครับวิกฤตหลายเรื่องจะไม่เกิด